ตำบลโนนคอม อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น เป็นพื้นที่เป้าหมายในการพัฒนาภายใต้โครงการ U2T BCG โดยสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งกำหนดแนวทางในการพัฒนาให้สอดคล้อง Bio Economy และ Green Economy โดยใช้พืชผักสวนครัวภายในบ้านที่ปลอดสารพิษมาสร้างมูลค่าเพิ่ม และพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถจำหน่ายได้ แปรรูปได้ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหาร และเมื่อผ่านการอบรมให้ความรู้แล้ว ผู้เข้าอบรมมีความสามารถที่จะพึ่งพาตนเอง สามารถประกอบอาชีพได้ทันทีโดยใช้เงินลงทุนไม่มาก กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการผลิตพริกแกงสมุนไพรไทยภู U2T พริกแกงถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักของอาหารไทยหลายชนิด โดยเฉพาะอาหารประเภทแกงต่างๆ ซึ่งปัจจุบันพริกแกงได้รับการพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน จนถึง SME ที่ซื้อขายได้ง่าย เนื่องจากมีความสะดวกไม่ต้องตำเอง ทีมโนนคอมพัฒนาจึงเล็งเห็นช่องทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์พริกแกงภายใต้แบรนด์สินค้าพริกแกงไทยภู โดยจัดกิจกรรมผลิตพริกแกงสูตรเฉพาะของเชฟผู้เชี่ยวชาญ โดยในกิจกรรมเกิดผลิตภัณฑ์ 5 อย่าง ได้แก่ พริกแกงเผ็ด แกงพะแนง แกงเขียวหวาน แกงส้ม และแกงเหลืองปักษ์ใต้ พร้อมด้วยสูตรการแปรรูปเป็นอาหารประเภทข้าวราดแกงทั้ง 5 อย่าง ซื้อง่ายขายได้อร่อยดี เมื่ออบรมเสร็จสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ทันที เป็นการพัฒนาผู้ประกอบการเก่า และสร้างผู้ประกอบการใหม่ เกิดรายได้หมุนเวียนภายในชุมชน กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ แปรรูปและพัฒนาอาหาร จากพริกแกงสมุนไพรไทยภู สู่สตรีทฟู้ดสุดฮิต เมนูยอดฮิตอาหารในชั่วโมงเร่งด่วนที่ทุกคนในประเทศต้องเคยรับประทาน เป็นหนึ่งใน 10 สตรีทฟู้ดเมืองไทยที่ใครๆก็ต้องรับประทาน คือ หมูปิ้งและไก่ปิ้ง เป็นอาหารที่ใช้ทุนน้อย ทำง่ายไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องเป็นแม่ครัวก็ปิ้งหมูขายได้ทุกที่ตามแหล่งชุมชน ทีมนนคอมพัฒนาจึงเล็งเห็นช่องทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการต่อยอด โดยนำหมูและไก่หมักพริกแกงไทยภู ให้ได้รสชาติหลากหลาย ในรูปแบบหมูปิ้ง ไก่ปิ้งแบบใหม่ เสียบไม้ย่างหรืออบ เสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวร้อนๆ อิ่มได้ในราคาย่อมเยา และสามารถขยายเป็นรูปแบบหมักพร้อมย่าง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายส่งได้สะดวกสบาย พร้อมรูปแบบแพคเกจจิ้งภายใต้แบรนด์ไทยภู โดยในกิจกรรมเกิดผลิตภัณฑ์หมูปิ้งไก่ปิ้งรสชาติต่างๆ เป็นการพัฒนาผู้ประกอบการเก่า และสร้างผู้ประกอบการใหม่ เกิดรายได้หมุนเวียนภายในชุมชน ในวันที่ 9 กันยายน 2565 ทีมโนนคอมพัฒนาได้ทำผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการอบรม ไปแสดงสินค้าและวางจำหน่ายในงาน การประชุมวิชาการระดับชาติ เครือข่ายบริการวิชาการ สถาบันอุดมศึกษาไทย ณ โรงแรมพูลแมน จังหวัดขอนแก่น และนำเสนอโปสเตอร์ผลงานโครงการ U2T ที่ได้ดำเนินการในพื้นที่ตำบลโนนคอม อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น